ก็ห้าเนี่ย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft EP ที่2นะครับของซีซั่นที่ 5 ก็ เราเข้าสู่ยุคเกษตรกรรมหลังจากผมไปวิ่งโง่ตายกี่รอบไม่รู้ แพนด้าก็จะแบบเคลียร์พี่แม่งวิ่ง Edge of Tomorrow อะ ก็ตกใจกูนึกว่าเห็นหมู่บ้าน
ลองกากเลยเห็นหมู่บ้าน
เห็นหมู่บ้านร้อง มันเป็นภูเขาทรงแหลมๆเลยพี่ก็นึกว่าหลังคาหมู่บ้านเนี่ยวะ แล้ว texture แบบมีดินมีอะไรแบบมันดูเหมือนสีไม้พอมันรวมๆกันเลยพี่แบบ เฮ้ยหมู่บ้านปะวะ <laughs> เนี่ยวะ พี่มันร้องกากเลย ไอ้น้องพี่ตายห่า
ทุกคุณหินให้หน่อยดีพี่
เขาเห็นกี่ก้อน
ก็
ของจริงฐานใช้ไม่ได้แล้วเนี่ยแม่งชุ่มน้ำขนาดเนี้ย ชื้นเลย เอ้แพนด้าเอาโกเลมไหม หาหัวฟักทองกับเหล็กสองก้อนเลยได้โกเลมตัวนี้
ไม่คุ้มไอ้เหี้ยตอนนี้ยังไม่ถึงยุค
ยุคโกเลมใช่ไหมยังไม่ถึง เฮ้ยเหี้ยเจอเหล็กว่ะ เหี้ยขำกาก่อนแพนด้า
อะไรวะ
พูดถึงเหล็กสองก้อนได้เหล็กสองก้อน เฮียเนี่ยเอโกเลมแม่งบอกเอาสร้างผมสี่สร้างผมสี่เข้าใจปะ
<laughs>
แพนด้าเอาเนื้อหมูมาฝากไอ้น้อง
ผมมีเนื้อ13อันอะ
เอองั้นคราวหน้าเก็บหมูไว้แล้วก็ทำคอกให้มันดีกว่า ฉันก็ไม่อยากฆ่าแกเท่าไหร่ ละมั้ง พี่ชอบ texture ใบไม้ร่วงอะ สมัยก่อนพี่เล่นมาครับมันมีเวอร์ชันสูงสุดคือ 1.2 ไม่ได้ 1.4.2 V2 เออ mod นั้นมีปืนด้วยนะ ตอนนั้นพี่โหลดมาจาก MC-SKV สมัยนั้นไม่มีตังค์เด็กน้อย อะไรอย่างนี้ so sad แต่พอเรามีเงินขึ้นมาปุ๊บเราก็ซื้อเกมจาก Steam มาเล่นฮะกลายเป็น สายผู้เล่นที่เขาเรียก เล่นแท้แล้วไม่เถื่อน เขาเรียกอย่างงี้ใช่ไหมพันนะ
เขาเรียกไถ่บาปไหมใช่ไหม
เออไถ่บาปไปแบบ เนี่ยกูแต่ก่อนกูจนนะกูขอโทษนะอะไร ประมาณนั้นนะทุกคนอย่าไปทำฮะ แต่ผมแม่งทำอ่ะผมชั่วเนี่ยไถ่บาปแล้วนะ เคิร์ดสัตว์อ่ะ
พี่เอาเหล็กไปทำโล่ได้ไหมไอ้สองก้อนอ่ะมันได้โล่สองอันพอดี
เออได้นะ ไก่ว่ะ ใบไม้ <laughs> มันมีที่ไหนวะเผา เย้ ไถ่บาปจากอดีต อยากจะเชื่อ
อ่าดูไงวะว่าเชิญแล้ว
แบบส่งชื่อมายัง
อ่าไปที่ Xbox Minecraft ที่พี่ส่งไปละ
บอกให้พิมพ์มาก็เสือกแคปจอมา เอ้
อื
ย
ม ดีเลย เกือบคอขาดแล้วไม่ดีคอขาดไปแล้วแค่ยังไม่รู้ตัว นะฮะ พลาดกันได้ อ้าวเฮียแพนด้าหลุด
ไม่ได้โหลด ชื่อไม่ขึ้นอ่ะ
เขียน
อ่า
ครับ
พี่
ซาก้า
เชิญไปละ อยู่มุมขวาบนอ่ะ เย้
อ๋อ ได้ละได้
พี่ลูกที่ผมปรับ tick speed นะพี่ผูกข้าวไว้ไหนนะ
ด้านล่าง
ไหนข้าว
แต่ไม่ใช่ฝั่งนู้นเลยตามมานี่
เออพี่ทำแคมป์ไฟมาเยอะจังวะ
อ๋อ จะปั๊มไว้ปั๊มอาหารเลยเราติดทะเลใช่ไหมแล้วก็ตีเคสมาทำ
ไป เออติดขุดสาหร่ายมาแล้วก็เหี้ยโคตรโคตรโคตรสมเพชเลยเหี้ยกินสาหร่าย
เนี่ย
โอ้ยเฮียพี่กูมันทำฟาร์มแบบ hardcore มาก
ช่วงแรกๆทำประมาณนี้ไปก่อนไอ้หนุ่มให้เราได้ เหยียบย่ำอย่างเขาเรียกอะไรวะ อย่างมั่นคงนะฮะ ตอนนี้ไม่มั่นคงว่ะเดี๋ยวตุย เกิดห้าวไป อันนี้มันจะตายห่าซะ
มึงทำไอ้อันนั้นมาทำไมไอ้หม้อ smoke อ่ะ มันเปลืองถ่าน
อ๋อคือ ไม่คือพี่ใช้ใบไม้แทนเว้ยแล้วทีนี้ด้วยความที่เคฟอ่ะ
อ๋อ เออเออ
มันไอ้สโมกมันกินทรัพยากร เผาเยอะใช่ไหมแพนด้าเหล็กอยู่ในอันหนึ่ง
อืม
แผนพี่ก็คือใช้ใบไม้เนี่ยมันทุบอันนึงได้หลายอันไงก็เลยเอามาใส่
เยอะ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 มือโปรว่ะมือโปรว่ะ
มาแบบ 300% ไป เดี๋ยวคราฟเสร็จแล้วเราก็ full armor ได้เลย
เดี๋ยวเราไปลุย ตีมันสักหน่อยก็ได้ฮะ
ดีเหมือนกันที่แม่งตายห่านยิ่งกว่า Edge of Tomorrow เว้ย ไม่เฮียแม่งลุมยิงเอ้ยเฮียกูอาหารไม่เต็มเนี่ยกินอะไรกัน
มึงว่า tick speed อ่ะ ควรปรับเท่าไหร่
Tick speed นะความเร็วเวลาใช่ไหมก็
ตอนแรกอ่ะมัน20สัก40ไหมอ่ะ50แล้วกันนะ ถ้าจำไม่ผิด ถ้าจำไม่ผิดกูดิกูชอบปรับไป50
50 ก็จัดเลยกำลังพอดีอยู่แหละ
กำลังพอดี
ไอ้ bone meal เก็บไว้นะเอาไว้ทำ
ทราบทราบ
อะไรที่มันชุบ
วันหนึ่งผมขอฟาร์ม gravel ก่อนไอ้เหี้ยกูขุด gravel เป็น10กว่าบล็อกแม่งไม่ได้เออได้ flint มาหนึ่งเนี่ย โคตรน้อยอ่ะ
ไม่แพนด้าได้เคฟแล้วนะ เคฟหุงเสร็จแล้วนะไอ้สอง แพนด้าก็จะแบบรอขนาดต้องมาย่างเคฟกินแล้วเหรอวะ อันนี้ไปหา
พี่เราเอาของขึ้นลงจากมือซ้ายมือขวาเร็วๆยังไงนะ
ขึ้นลงจากมือซ้ายมือขวาเลย ไม่
กด F
เชี่ยบิน ฉลาด ทำไอคิวเสร็จแล้ว ถ้ากูมีปืนนะสเกลก็สเกลเถอะ โอ้ชิต
อ่า
ถอยโดนลุมยิง ถอยอะไร บินไปอาวุธด้านล่างครับอาวุธขึ้นมาช่วยพี่สู้ดิไอสอง
พี่เอาขวานมาให้ผมมาเดียวจบเลย
นี่ฮาร์ดไอ้น้อง เพื่อ คิดว่า restore อาหารเนี่ย คุณเป็นรังผึ้งเลยเหลือ2หัวใจแล้วมั้งนะ ไปเปิดประตูเอาไปปิดประตูได้ เสียใจด้วยวินไม่มีโล่เองเอาโล่พี่ไปใช้ก่อนแล้วกัน
บวก อืม ไม่อะผมจะไม่ใช้โล่
<laughs> จำคำพูดไว้นะวินนะไม่ใช้โล่นะ
แต่ผมจะตายด้วยแปลกๆอย่างนั้นเอง
ไปวินเอา วินอยู่ไหนวะ
ดูด้านนอกพี่
ไหนมา
กำลังเช็ค FPS อยู่
นี่เอานี่ไป อันนี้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  ไป นี่หมวกได้ เอ้ยเอาอาหารไปด้วยวินนะจะได้ อัพเลือดระหว่างสู้ ลุมตีแม่งเลย แกงแบงไงแกงแบง อะไรสองอย่าไปกลัวอย่าป๊อต อีคอขาดไป สวย ล็อกธนูให้ ล่อมันให้แล้วรีบปั๊มเลือด จำได้ว่ามันคราฟ ประมาณนี้คือมันคราฟนี้ได้แล้วนี่
อืม
เวอร์ชันประมาณนี้มันคราฟเขาเรียกอะไรนะ โกเลม
ครับได้แล้วเอาได้แล้ว
เออคราฟนะ
แล้วแต่ตามสบาย
ไป วินขุดของหาของกันเลยสอง
แต่คราฟมามันก็ยังไม่ได้ใช้ตอนนี้พี่ มันยังไม่มีประโยชน์ตอนนี้มันเปลืองเปล่าๆอ่ะ
ก็จริงพี่แค่อยากเห็นอะไรเดินดักโอ้เฮียพี่เขียวเนี่ย เกลียดพี่เขียวอ่ะ
โอเคผมไปนอนละ
อ้าวฝันดีสอง อย่างว่าเวลาตอนนี้แม่งโคตรเหี้ยจริง
จะตีหนึ่งแล้ว
จริง
เข้ามาสูบทรัพยากรกูแล้วก็ออกไปนอนเนี่ย
ทรัพยากร เฮ้ยเราเกิดตรงอันนี้ป่ะแพนด้าที่แม่งมี sugar cane นะ
กูไปปลูกไว้นิดนึงแล้วตรงนั้นอะ
เออก็ว่าอยู่ไหมแม่งตั้งเป็นแถวซะสวยเลย แก๊งใบไม้ เห็นมันมีธนู enchant ละสิ สวยแตกหนึ่ง
ได้ธนูแบบใกล้พังมา
เฮ้ยขอได้ปะ
มัน
เฮ้ยเอามา
อ่ะพี่นุ๊ก
โอ้โห
กูก็บอกว่าใกล้พัง
power หนึ่ง เอาไปซ่อมได้อย่างน้อยได้อันดีๆมาหนึ่ง ใช้คำว่าอันดีๆได้ไหมไม่รู้เลย ก็ EP ที่2ก็เป็นอะไรที่ pain นะทุกคน pain in the ass เนี่ย ในแพนด้าเราข้าวที่เราปลูกไว้ออกดอกออกผลว่ะ
อุปกรณ์ copper มันพังเร็วมากเหมือนกันเลยเนี่ยพังค่อนข้างเร็วเลย
มันเป็น copper มันแข็งกว่าหินแต่ว่ากากกว่าเหล็ก เขาบอกไว้ประมาณนั้น พี่ไม่รู้ว่า
มันก็ต้องแน่นอนอย่างนั้นอยู่แล้วใช่ไหม
เห็นว่าถ้าใส่เกราะ copper ฟ้าจะผ่าแต่ไม่รู้ว่าจริงไหม
เดี๋ยวก็ได้รู้
ฝนตกอ่ะรู้เรื่อง Two of Miss เคยดูช่องนี้ปะ Miss Butter เนี่ยจะได้รู้อันนี้แหละ <laughs>
มิสบัตเตอร์
กูพยายามจะไม่เล่นมุกอะไรออกตอนถ่ายวิดีโอนะเต็มที่แล้ว <laughs> นึกออกใช่ไหม
บิส มิสบัตเตอร์เฮียเดี๋ยวมึงโดนบัสแน่นอนนะ
เอ้ยอย่า อดเล่นอยู่ นะปึ๊บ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 นึกออกไหม <laughs> รู้ใช่ไหมพี่จะเล่นแหละ นั่นแหละฮะ มามันได้พี่ทำบันไดไว้เรียบร้อยแล้ววะ
อืม
เองเจ้าหินใช่ไหมที่เองบอกฝากว่าขุดหิน
มันไม่ได้ต้องการขนาดนั้นแล้วพี่ คือทุกอย่างมันเป็นทรัพยากรที่จำเป็นหมดอะแต่แบบเราใช้เราต้องการมันหรือไม่ตอนนี้ก็ยังไม่มีคำตอบเลย
จะบอกว่าได้ stack ครึ่งแล้วอ่ะ
สวยงาม
ฮะนี่ เดี๋ยวต้องตัดไม้มาทำนู่นนี่นั่น มีอะไรให้เล่นเพิ่มไหมตอนนี้ มีแต่ลูกธนูที่ต้องเอา
เดี๋ยวโหลด
ช่วงแรกก็จะขุดหินไป เออใช่ แต่หอกนี่มันเข้ามาอย่างไร
แจฟเวลินนะ
spear ไม่ใช่ javelin
ไม่รู้
ตก
เฮ้ยเจอเหล็กว่ะ
อะไรมันกันที่
เฮ้ยแม่งอยู่ ใกล้เรามาโดยตลอดเลยแต่เราไม่รู้อะ
ไม่ได้ หอก
เหล็กแม่งหายากจังวะ
ล่องเรือมาเลย คิดอะไรไม่ออกล่องเรือ เจอกัน EP ที่ 3 ฮะทุกคน บ๊ายบาย